สวัสดีครับ <laughs> กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับเก่งก่อนเกมพรีเมียร์ลีก หลายคนถามว่าเฮ้ย เสียงหนูเหนื่อยอะไรแฮ่ๆๆไม่ใช่เสียงหนูนะครับ แฟนแมนยูนอนลิ้นห้อยอยู่เนี่ย <laughs> ดีใจไงทีมเข้ารอบยูฟ่าจะเป็นไอยูยูโรปาลีกอะนะฮะลิ้นห้อยเลยดีใจ ไปป่วนมาหลายเพจดีใจจังเลยนะ <laughs> ก็ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับหนูมีงานตอนบ่ายนะครับก็โชคดีหน่อยที่เรา ไม่ได้มีงานเช้า เมื่อเช้าก็ตื่นนะฮะอาบน้ำอาบท่าปั่นไปซื้อกาแฟ ปั่นจักรยานไป โอ้โห งอกที่นี่มันเด่นมากนะ ผมงอกแล้วนะฮะสี่ห้าเพิ่งงอกเนี่ย ผมงอกว่ะงอกจริงๆด้วย ไม่ใช่งอกเล่นๆ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย มาโชว์ผมงอกนี่เพื่ออะไร ก็ เก่งก่อนเกมวันนี้นะครับ จริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความมันก็จะเป็นไฮไลท์ของวันพรุ่งนี้แหละนะ นัดชิงคาราบาว ก่อนอื่นก็ต้อง ไอเรื่องไอไอไอเรื่อง นัดชิงคาราบาวลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลอาจจะพูดนิดๆหน่อยเพราะว่า เรายังไม่ได้รู้เลยว่าใครจะได้ลงหรือไม่ได้ลงหรืออะไรยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วหนูจะพูดถึง อ่าพรีเมียร์ลีกนะฮะวันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีรอบสี่ทุ่มนะครับแล้วก็มีเที่ยงคืนครึ่ง ก่อนอื่นนะครับมาแจ้งข่าวคราวกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีการเบรกนะครับเป็นฟีฟ่าเดย์ นะครับ ก็ มีข่าว breaking มาจากต่างประเทศนะครับ คนที่กลับมาติดทีมชาติอังกฤษ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน โทมัสทูเคิลก็เรียกมา ไม่รู้เอามาทำไม นะ แต่ก็โอเค ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่อีกคนนึงนะฮะที่ได้กลับมาติดทีมชาติอังกฤษ มาคัส แรดฟอร์ด <laughs> ปีหนึ่งแล้วนะ เป็นปีอะ เดี๋ยวทีมชาติ <laughs> เดี๋ยวทีมชาติอังกฤษกลับมาติดแล้ว มาคัสแรดฟอร์ดติดทีมชาติอังกฤษว่ะ <laughs> ดี ดี มาคัสแรชฟอร์ดติดทีมชาติอังกฤษ มาคัสแรชฟอร์ด ติดทีมชาติอังกฤษ อืมนะ ติดทีมชาติอังกฤษ อืม เอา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  ยินดีกับมาคัสแรชฟอร์ดด้วย ยินดีกับมาคัสแรชฟอร์ดด้วยนะฮะอ่ะ มาถึงเรื่องนะฮะเก่งก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะก็วันนี้นะครับโทมัสทูเคิลจะพบกับแรชฟอร์ด <laughs> บ้าบ้าไม่ใช่นะ เอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมนะฮะคู่นี้อันดับติดกันเลยนะครับแล้วก็ วันนี้เล่นในบ้านของเอเวอร์ตัน ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่เดวิดมอย กลับมารับงานคุมทีมเอเวอร์ตันอีกครั้ง นะฮะ หลังจากที่ไปสั่งสมบารมีนะครับตบะแก่กล้ามาแล้ว กลับมาในครั้งนี้ก็เอเวอร์ตันเรียกได้ว่าเป็นทีมที่แพ้ยากพอสมควรนะครับ ชนะก็ไม่เยอะหรอก แต่หนักไปทางเสมอคือมี ทีมอื่นก็แดกยากอะ ตอนนี้ ก็อันดับทั้งสองทีมนะติดกันเลยนะครับแต่วันนี้เล่นในบ้านเอเวอร์ตัน หนูมองว่า เอเวอร์ตันก็ยังมีความเหนือกว่า ในความรู้สึกหนูนะ นะครับอาจจะชนะกัน ไม่เยอะ ไม่รู้อ่ะแมตช์แรกเล่นในบ้านเวสต์แฮมเสมอกันศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ หรือว่าเวสต์แฮมจะบุกมาชนะ เอาว่าหนูว่าฟันธงว่าเวสต์แฮมไม่แพ้อ่ะ เวสต์แฮมไม่แพ้นะครับอันดับติดกัน นะฮะ อ่ะ คู่ต่อไป คู่ต่อไปก็คืออิปสวิช นะครับทีม หนีตกชั้นพบกับ ทีมลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าพูดถึงตำแหน่ง ถ้าวัดกันตำแหน่งณปัจจุบันเนี่ยแน่นอนมันมันมันสู้กันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าในยามที่เขาอยู่ใน ลีก ต่ำกว่านี้คือแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเขาก็เป็นคู่ที่ขับเคี่ยวกันแล้วก็เล่นบอลแทบจะไม่ห่างนะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ นะครับ ถ้าเอาสถานการณ์ตอนนี้หนูว่าแน่นอน นะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์ดูค่อนข้างที่จะมีทีมที่ลงตัวแล้วก็ห่างชั้นกว่าอิปสวิช แต่จะ แบบไม่น่าเชื่อว่า สองทีมเนี้ยหลังๆเจอกันนะชนะกันไม่ขาด เมื่อต้นฤดูกาลนะครับ ก็ในบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ชนะอิปสวิชมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เจอกันใน เอฟ เอ คัพ นะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์ ก็เสมอกับอิปสวิชในเวลา หนึ่งหนึ่ง อืม คู่นี้หนูมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงแม้ว่าจะบุกมาเยือน แต่ว่าด้วยระบบทีมนะครับ ตอนนี้ นูโน่เอฟริโกซันโต คือทำทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์มาดีมาก แล้วก็เป็นทีมที่แบบ ไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์อะไรมากมายนะครับ เอานักเตะจากที่ทีมอื่นเขาไม่ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ มาปรับทัศนคติมาปรับปรุงแท็กติก เล่นให้เข้าระบบระเบียบนะครับ ที่โค้ชได้วางไว้แล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดี ทุกคน ทำงานของของตัวเองอะทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีอีลังกานะครับมอร์แกนกิฟไว้ อ่า ใครอะคริสวูด คาลัมฮัสซันโอดอย นะครับ ทุกคนก็ก็ทำ ทำผลงานได้ได้ได้ดี แล้วก็ตอนนี้พาทีม หนูมั่นใจนะว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะได้ติด top four หนูพูดตรงนี้เลยนะครับ จะได้ติด top four ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้ววันนี้หนูก็มั่นใจว่านอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะบุก ไปชนะอิปสวิชทาวน์ได้ไม่ยาก ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านอิปสวิชทาวน์นะ วันนี้ฟันธงลงสกอร์ว่าอิปสวิชทาวน์จะบุกไปคว้าสามแต้มที่บ้าน ไม่ใช่ดิ อิปสวิชทาวน์เป็นเจ้าบ้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ จะบุกไปคว้าสามแต้มที่บ้านม้าขาวอิปสวิชทาวน์ได้นะครับผม อ่า คู่ต่อมานะครับสี่ทุ่ม ความน่าสนใจของคู่นี้คืออยู่ในโซนตกชั้นเหมือนกัน เซาท์แฮมป์ตันตกแน่ๆ แต่ประเด็นคือจะดึงวูฟแฮมป์ตันไปด้วยไหม เพราะว่า นะครับ เดี๋ยว เลสเตอร์น่ะ ยังไม่เตะ เซาท์แฮมป์ตันกับวูฟนะครับ นัดแรก นะครับ ที่บ้านของ วูฟแฮมป์ตันบาเดเลอร์ ก็เรียบร้อย นะครับ สบายตัวนะสองศูนย์ คู่นี้ อืม ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเซาท์แฮมป์ตันหนูมองว่าเซาท์แฮมป์ตันก็ แต่จริงๆสถิติวูฟดีกว่า ดีกว่า เจอกันเนี่ย หลายๆ ครั้งสถิติวูฟจะดีกว่ามาก เพราะฉะนั้น ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์ก็วูฟจะต้องฉีก นั่นแหละเซาท์แฮมป์ตันอ่ะจะตกแล้ววูฟก็บอกว่าไปเถอะเพื่อน อย่าดึงกูไปเลยนะ วันนี้หนูมั่นใจว่าวูฟแฮมป์ตันเวเลอร์จะบุกไปคว้าสามแต้มที่บ้านเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับ คือถ้ามีดีพอเซาท์แฮมป์ตันต้องชนะมากกว่านี้แล้ว ยังไม่ชนะแค่สองนัดหรอกทั้งฤดูกาลเนี่ย ก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับจะคาบ้านให้กับวูฟแฮมป์ตันเวเลอร์อุ้ยคาบ้านเจ็บจังเลย ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาบ้านเจ็บมากเลยโอ้ยอย่าพูดคำว่าคาบ้าน โอ้ย คำดาว โอเค อ่าอ่ะงั้นหนูเอาคู่คู่ดึกก่อนละกันนะครับเที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวแมนซิในรอบสี่ทุ่มค่อยมาเก็บ อ่ะเก็บแมนซิไปก่อนดีกว่านะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้กับไบรตันนะครับคู่นี้ เมื่อต้นฤดูกาลนะครับ เรา ทราบดีอยู่แล้วว่า เป็นเยี่ยงไรนะครับในบ้านไบรตันนะครับกำราบ เรือใบเรือรบสีฟ้าไปได้สองประตูต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ คือ วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้คือไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว ก็คือเหลือพรีเมียร์ลีกกับ เอฟเอคัพแล้ว ถูกไหม นะเอฟเอคัพก็เป็นตัวเต็งสถิติห้านัด หลังสุดนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้สามชนะสองในทุกรายการนะ ไบรตันชนะห้านัดรวดนะครับในทุกรายการนะครับไล่จากชนะฟูลแลมในบ้าน สองหนึ่ง บุกไปเยือนนิวคาสเซิลชนะ สองหนึ่ง ชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะเชลซีในบ้านนะครับ สามศูนย์ ก็ดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาไบรตันเริ่มกลับมาดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ก็เหมือนเหมือนแบบ drop ๆไปพักหนึ่งลงไปอยู่กลางๆตารางนะฮะตอนนี้ กลับขึ้นมาแล้วนะฮะกลับขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดและ คู่นี้หนูว่ามัน นะครับไบรตันถ้าอยากจะมีลุ้นไปเล่นในถ้วยยุโรป ตัวอะไรกัดนะแดงเลยมั้ย วันนี้ถ้าบุกมาชนะแมนซิตี้ได้จะแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเลย นะครับ อันดับห้าแมนซินะครับไบรตันอันดับเจ็ดนะครับถ้าไบรตันบุกมาชนะได้ก็จะแซง นะครับเพราะมันห่างกันแต้มเดียว แต่ถ้าเสมอไม่แซง อ่า วันนี้หนูมองว่าไบรตัน นะครับ น่าจะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สนุก คู่นี้น่าดูคืนนี้น่าดูมากคืนนี้นะ อืมแต่ว่าหนูว่าแมนซีมันก็น่าจะ แมนซี หนูไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวไหนลงหรือว่าจะถนอมตัวไว้เล่นเอฟเอคัพไหมแต่ว่าหนูว่า แมนซีในบ้านน่าจะโอเคแหละเพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ต้องสั่ง ว่าต้องเอาวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่แพ้ ในเอติฮัดสเตเดียม นะครับ ถ้าจะมีทีมชนะชี้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนเที่ยงคืนครึ่งนะฮะคู่นี้ก็สนุกไม่แพ้กัน นะครับ บอร์นมัธอันดับเก้านะครับพบกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบสอง บอร์นมัธก็ตอนนี้ก็ ตอนแรกเนี่ยฟอร์มดีสวยหรูมานะฮะล่าสุดบุกไปนำสเปอร์ สองศูนย์ แต่จบเกมไม่ได้กลับมา สองสอง นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะก็แพ้แอสตันวิลล่า เสมอเอเวอร์ตัน คู่นี้หัวบ้านใครบ้านมันนะ นะฮะเมื่อต้นฤดูกาลเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไปสามประตูสอง วันนี้ นะครับ ก็ขอฟันธงลงสกอร์ว่า เบรนท์ฟอร์ด จะบุกมาพ่ายบอร์นมัธ สามหนึ่ง คู่นี้ยิงกันเยอะ รวมกันไม่ต่ำกว่าสามประตูคู่นี้ เกมมันเปิดนะ โยฮันวิซ่าเอ็มเบโม ทางฝั่งบอร์นมัธก็จะมีจัสตินไคเวิร์ด มี เคอร์เคสนะฮะแบ็กซ้ายจำได้เลยนะฮะ ลิเวอร์พูลจะเอาไม่ไม่มานะฮะ ก็ เดี๋ยว เรามาเจอกัน นะเย็นๆวันนี้อัดรายการเสร็จตอนบ่ายๆก็ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดมาพูดมาคุยกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกการ support นะครับและที่สำคัญ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมนี้นะครับงาน Cactus Thailand ครั้งที่สี่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับห้ามพลาด มีทั้งสองวันมีงานประกวดนะครับนั่นแหละฮะ ขอบคุณมากอย่าลืมนะครับใครว่างมาครับยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย